สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง องค์ที่พิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้น ออกมาแล้วนะครับ เหลือง นะครับองค์นี้ ช่วงนี้พ่อใหญ่มหาก็จะนำเอา พระสมเด็จ ที่ผ่าน ด้วยการพิสูจน์น้ำขมิ้นเนี่ยมาลงให้เพื่อนสมาชิก ได้ดูกันนะครับ ได้ดูกัน ว่า ทำไม ต้องนำมาให้ดูในช่วงนี้ เพราะว่าพ่อใหญ่มหาจัดทำคลิป สมเด็จวัดระฆังที่เจาะพิสูจน์ให้เห็นกันเลย ด้วยน้ำขมิ้นเนี่ยลงไปเมื่อ วันก่อนผู้คนก็เข้ามาคอมเมนต์กันแบบ Talk of the Town เลยนะ แล้วก็ มีเหตุผลส่วนตัวว่าอยากจะนำมาลงในช่วงนี้ด้วย เพราะว่าอยากจะ ให้เพื่อนๆสมาชิกที่ใครก็ตามที่เข้ามารับชมของพ่อใหญ่มหาได้ได้ตั้งสติและไปหยุดคิด สักระยะหนึ่งว่าตอนนี้ เครื่องมือวัดค่าสแกนค่าพระสมเด็จที่เขากำลัง ฮิตกันอยู่เนี่ยเครื่องละล้านสองเนี่ยนะ กับ เมื่อไปวัดค่าสแกนค่าอะไรเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยออกมา มีใบเซอร์มีใบรับรองออกเลย แล้วก็เผอิญว่าคนที่เป็นเจ้าของพระเนี่ยเขา เขาไปขายต่อแล้วคนที่รับช่วงไปเขาก็เอาเอามา วัดค่าสแกนค่าเครื่องละสี่แสนอีกเจ้าหนึ่งอีกบริษัทหนึ่งปรากฏว่ามันไม่จริงมันไม่มันไม่ใช่ มันเป็นการหลอก อ่ะ ทีนี้ คนที่วัดเครื่องมืออีกเครื่องหนึ่ง นะ อีกอีกเครื่องหนึ่งเครื่องละสี่ห้าหมื่นที่เขาก็มีกันแทบ มีมีกันหลายคนนะเครื่องสี่ห้าหมื่นเนี่ย เหมือนเอาเข้าตู้อบแล้วก็วัดออกมาเลยนะเหมือนเอาเข้าตู้ไมโครเวฟอ่ะสแกนค่าวัดค่าหามวลสารออกมาเลยอ่ะ แห้งชื้น ธาตุต่างๆออกมาเลยแร่ แร่เหล็กแร่ดินแร่ ทองแดงอะไรเนี่ยออกมาเลย แล้วก็เอาไปตรวจเครื่องละล้านก็ไม่ได้อีกไม่ถึง เอามาตรวจ เอาเครื่องละสี่แสนที่เขาวัดกันตรวจกันเนี่ยไป วัดไป ตรวจหาค่าของเครื่องละ สี่หมื่นหกหมื่นก็ไม่ใช่อีกคือสรุปแล้วเนี่ย มันเป็นการตั้งค่ามันเป็นการอ่านค่าที่ไม่ตรงกัน เพื่อนสมาชิกแปลกไหมครับ คือถ้าหากว่าเครื่องเครื่องมือที่เขาโฆษณากัน <laughs> แอดมินแต่ละช่องหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีเครื่องมือวัดกันอยู่ตอนนี้ว่าเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะ ต้องตรวจสอบได้ด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะต้องแบบต้องจบลงด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะอะไรอย่างเงี้ย เอามามาตรวจเครื่องชั้นนี่ค่าตรวจ สองพัน สามพัน ก็ว่าไปเนี่ย นะ คือเขาตรวจให้แต่เขาไม่ออกใบเซอร์ให้เพื่อนสมาชิกไปตรวจได้ คนไปตรวจเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพระแท้นะเขาสู้คดีกันอยู่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าแท้หรือไม่แท้เอาคุณมาตรวจใช่ไหมเขาก็ตรวจให้ นะอับชื้นแร่มวลสารอะตอม อ่าหรือว่า ความด่างของเครื่องของพระเป็นยังไงแค่วัดออกมาให้แล้วเราก็ไอ้เจ้าของพระก็ไปจินตนาการเองไปมโนเองว่า <laughs> ถ้าถ้าอยู่ใน curve นี้ระดับนี้จะต้องอยู่ในยุค ยุคต้นยุคต้นก็สองร้อยปี ถ้าองค์ไหนอยู่ในยุคกลางก็ร้อยเจ็ดสิบปีองค์ไหนอยู่ในยุคปลายก็ร้อยห้าสิบปี ถ้าอยู่ในช่วงนี้ก็เป็นพระแท้สิอ่านี่เนี่ยไปมโนกันนะครับทีเนี้ย นะ ก็ก็ไม่ผิดหรอกครับถ้าพูดอย่างนั้นแต่ว่า สำคัญว่าทำไม ทำไมเครื่องวัด มันไม่เหมือนกันเนี่ย กำลังเป็นข่าวเพื่อนสมาชิกอาจจะไม่เคยได้ยินอาจจะไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าถ้าใครยังไม่ได้ท่องโลกโซเชียลหรือไม่อยู่ในแวดวงวิชาการก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะได้ยินเรื่องเรื่องเหล่านี้นะ ก็กรมศิลป์เขาก็ไปถามนัก ธรณีวิทยาผู้ตรวจหาวัตถุโบราณใต้ปฐพี คือของกรมศิลป์ก็บอกนะ ก็บอกว่าคือถ้าจะทำได้จริงๆต้องบดนะต้องไปเอาพระชิ้นนั้นมาบดบดให้ละเอียด แล้วค่อยค่อยตรวจค่าที่ที่มั่นคงที่ยั่งยืนได้ เรียกว่าเสถียรนะนะค่าเสถียร <laughs> โอ้ยใครจะใครใครจะไปกล้าบดพระหักพระใช่ไหมเพื่อนสมาชิก ไม่มี ดังนั้นน่ะ เอาเครื่องที่ไปวัดล้านสอง มาให้เครื่อง สี่แสน วัดมันจึงไม่ตรงกันจึงไม่เสถียร เอาเครื่องเอาเอาพระที่วัดด้วยเครื่องละสี่หมื่นเนี่ยไปให้ เครื่ององค์ละล้านวัดดูมันก็ไม่ไม่เสถียรก็ไม่ตรงกันเอาสรุปแล้ว พระองค์เนี้ยปลอมหรือไม่ปลอม เห็นไหมเพื่อนสมาชิก ตอนนี้มีมีปัญหาหรือว่า ปรากฏว่าเครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยย้อนกลับมาทำลาย <laughs> ทำลายเจ้าของเจ้าของเครื่องเองนะทำลายความน่าเชื่อถือของ ของคนในวงการพระตอนนี้ นั่นแสดงว่าถ้าเราอยากจะให้ใครพระใครเป็นพระแท้เราต้องไปไปตั้งค่าไปแอบตั้งค่าไว้ว่าต้องให้เป็นแบบนี้แบบนี้ นะ เพื่อที่จะได้ขายเพื่อที่จะได้เอาเงินมาแบ่งกันเพื่อที่จะไปสู่ตลาดเป้าหมายที่ตัวเองต้องการมันเป็นธุรกิจมันเป็นเครื่องมือในการ ในการทำ แบบครบวงจรนะเพื่อนสมาชิกตอนนี้นะก็น่ากลัวนะครับดังนั้นพ่อใหญ่มหาจึงอยากจะ บอกกับเพื่อนๆที่ทำคลิป พระสมเด็จด้วยน้ำขมิ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งสติเราย้อนกลับมาธรรมชาติ ธรรมชาติไม่โกหกใครนะเพื่อนสมาชิก ถ้าหากว่าพระท่านแท้ ไม่ต้องไปเถียงกันนะ ท่านรับได้ไหมไอ้เรื่องน้ำขมิ้นเนี่ย รับไม่ได้หรอกเพราะมันมีหลายเหตุพ่อใหญ่มหาก็บอกแล้วเมื่อกี้นะมันมีหลายเหตุหลายปัจจัยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะท่านรับได้ อ่าก็ก็ทำดูสบายใจนะถ้าออกมาเหลืองนี่ไปไหนก็เหลือง นะไปไหนก็เหลืองถ้าออกมาแดงนี่ไปไหนก็แดงแต่ความแดงอ่ะมันมันก็มีข้อไม่ยุติความด่างความชื้นความอับ ก็ไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่เป็นไรถ้าหากว่า เราเรามาสายนี้เราอยากให้มันจบนะ เครื่องมือสามเครื่องนี้ไม่ ไม่เหมือนกัน ลองขมิ้นดูไหม ลองคือถ้าออกมาเหลืองนี่จบเลยนะจบแค่นั้นท่านเอาขึ้นคอเลยท่านไม่ต้องไปขายให้ใครถ้าท่านต้องการหวังพุทธคุณนะ นะขึ้นคอเลย พ่อใหญ่มหาเนี่ย องค์เมื่อกี้เนี่ยก็เหลืององค์นี้ก็เหลืองนะองค์นี้เพื่อนสมาชิกครับให้ให้ดูองค์นี้นะ ถ้าใครเห็นสมเด็จวัดระฆังองค์ องค์ลุงพุทธอ่ะนะ เราจะเห็นว่าตรงซุ้มระฆังตรงนี้สีขาวนะเนื้อหลุดใช่ไหมเอานึกภาพใช่ไหมครับใช่นะ ตรงนี้เนื้อหลุด นะเนื้อหลุดออกไปของ องค์ลุงพุทธนะแล้วมีนักเลงคีย์บอร์ดแล้วก็ นักเลงนักสืบโซเชียลเขาก็ไปสืบค้นว่า เนื้อตรงนี้ขององค์ลุงพุทธอันขาวเกินไป ขาวเหมือนสำลีเลย ไม่น่าใช่ของแท้ขนาดนั้นเลยนะ นักสืบโซเชียลเขาไปพิสูจน์มา แต่ผิดนะพ่อใหญ่บอกเลยว่าองค์ลุงพุทธที่เราเห็นนั่นคือของแท้ <laughs> เพราะพ่อใหญ่มหาก็อ้างอิงว่าเนื้อตรงนี้ที่หลุดไปขาว สมเด็จวัดระฆังเนื้อด้านในนี่เขาจะขาวนะเพื่อนสมาชิกเขาจะเป็นสองชั้นชั้นแรกมันก็จะแข็ง ก็จะมีแบบนั่นนะเหมือนเขาตากอากาศมาเป็นร้อยปีอะเนาะ แข็งเมื่อถ้าหากว่าเนื้อเปลือกข้างนอกหลุดแตกหลุดออกไปเนี่ยเราจะเห็นเนื้อด้านในนี่ขาวเลยนะขาว ขาวเข้มขาวนวลขาวคืออย่างน้อยขาวอะนะ แล้วองค์นี้พระมหาเอาขมิ้นลงนะ เอาเอาเอาขมิ้นลงตรงที่หลุดออกไปเนี่ย นะถ้าใครเป็นเจ้าขององค์หลวงพุธนะ ท่านท่านลองเอาขมิ้นลงนะพระมหาเชื่อว่า เหลืองแน่นอน ตอนนี้ใครครอบครององค์หลวงพุธอยู่ถ้าหากว่าท่านได้ยินท่านได้เห็นท่านได้ฟังพระมหาคลิปนี้ <laughs> ท่านเอาออกมาจากกรอบกรอบทองฝังเพชรเลยนะ ไม่ต้องเอาอะไรแค่เอาปลายปลายเนี่ยเอาปลายไม้ขีดไฟหรือว่าปลายไม้ไผ่หรือว่าปลายอะไรนี่ปลายไม้ ไม้จิ้มฟันเนี่ย หรือไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยไปสะกิดตรงที่แตกแล้วเอาขมิ้นมาทาเนี่ย รับรองว่าเหลืองแน่นอนนะ ด้วยเหตุอันใดเหลืองก็ดังข้อมูลที่เราทราบกันอยู่นะเหลืองเพราะอะไรแดงเพราะอะไรนะอย่างองค์นี้เพื่อนๆดูสิครับโอ้โห เส้นบังคับพิมพ์นะ นี่คือให้ให้ดูเต็มองค์เท่านั้นเองนะ เคยเคยบอกไว้แล้วองค์เนี้ยเนี่ยดูด้านข้างเห็นไหมครับเนี่ยด้านข้าง ด้านข้างพระแท้ควรจะเป็นอย่างนี้ดูด้านหลังเห็นไหมด้านหลัง เนี่ยด้านหลัง ด้านหลังเขาก็ เห็นไหมปริแยกเห็นไหมปริแยก ไม่ไม่คม มนทื่อๆอย่างนี้แหละนะด้านหลังเขานะ เนี่ยเพื่อนๆสมาชิกดูเห็นไหมครับนี่ ดูด้านข้าง ทีนี้จะให้เพื่อนๆได้ดู ขยายกันนะ ให้ให้ดูเนี่ยต้องการอยากให้ดูเต็มองค์ว่า เป็นอย่างนี้นะเวลาพ่อจะมาให้ดูกล้องขยายใกล้ๆมันเพื่อนสมาชิกก็ถามว่าอยากดูเต็มองค์ นะ เนี่ยคือสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็เป็นอย่างนี้นะทีนี้เรามาดูเต็มองค์ว่าทำไมเนื้อขาวๆตรงนี้เจอขมิ้นแล้วจึงจึงเหลืองได้ เหมือนองค์ลุงพุทธน่ะนะ พ่อใหญ่มหาเนี่ยเป็นคนเดียวนะที่การันตีว่าองค์ลุงพุทธที่เราเห็นกันน่ะ แท้แน่นอน แต่ว่าที่เป็นเนื้อขาวเพราะว่าปูนเปลือกหอยเนี่ย ก็ว่าไปแล้วก็ก็ร้อยกว่าปีนะ ร้อยกว่าปีเขามีเขามีเหตุให้ ให้เนื้อ ชั้นแรกเนี่ยเขาจึงห่อหุ้มอยู่นะเพื่อนๆสมาชิกอันนี้เราเราเข้าใจนะเพราะว่า ถูกอากาศถูกความร้อนถูกความชื้นเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะเป็นผึกแผ่นหนา อย่างของพ่อใหญ่มหาองค์นี้นะ จะให้เพื่อนๆได้ดูนะ เนี่ย ตรงนี้เนื้อนี่ใสเลยนะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เราจะได้เห็นว่าเนื้อเป็นยังไง ถ้าเรา ถ้าเราไม่ไม่สังเกตนะ เราก็จะไม่รู้นะเพื่อนสมาชิก เพราะว่าพระแท้เนี่ย เราจะต้องตั้งสติแล้วก็ดู ดูเหตุดูปัจจัยนะ ขยายเนี่ยเพื่อนๆดู องค์เนี้ย สีวรรณะท่านออกจะแตกลายไข่นกประหลอดนะเพื่อนๆนี่ ดูซุ้มระฆังเขานะ เพื่อนๆเห็นไหมครับซุ้มระฆัง องค์นี้เจอขมิ้นแล้วเหลืองนะครับเนี่ยดูซุ้มระฆังเขาเนี่ย นี่แหละครับหวายผาซีก็เป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนสมาชิก เนี่ยเดี๋ยวก็ลักษณะเหมือนกับเป็น เป็นบล็อกไม้ด้วยซ้ำไปองค์นี้นะเป็นเสี้ยนไม้นะครับเหมือนกับมีรอยขีดขีดตัดไปหมดเลยนะครับเนี่ย มีเส้นแซมขึ้นมาสองเส้นนะ เรามาดู เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ คือน้ำขมิ้นเนี่ยถ้าองค์ไหนถ้าถ้าองค์ไหนแดงเนี่ยแดงติดเนื้อพระเลยนะเอาอะไรมาเช็ดก็ไม่หลุดนะ แต่ถ้าเหลืองนี่ เอาอะไรมาเช็ดหลุดออกหมดเลย เหลืองนิดเดียวนะ เหลืองนิดเดียวเช็ดหลุดออกหมดเลยนะเพื่อนสมาชิก อย่างองค์นี้ เห็นไหมครับนี่ เนื้อขาวๆเนี่ยพ่อใหญ่มหาเอาขมิ้นลงนี่เหลืองเลยนะ ตรงนี้นะที่โดนขมิ้นนะ จะเหลืองจะแดง เราก็ไม่ต้องจิตตกนะ มีเหตุผลอย่างอื่นแต่ที่พ่อใหญ่มหานำมาพิสูจน์เนี่ย พูดด้วยน้ำขมิ้นเนี่ยก็เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นว่า ตอนนี้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ล้วนนะ <laughs> เครื่องมือเจ้าหนึ่งวัดอย่างนี้ไปให้อีกเครื่องหนึ่งวัดกลับไม่เป็นอย่างนั้นนะ เกิดศึกสงครามระหว่างเครื่องมือ เรียกว่า เอ ไอ สงคราม เอ ไอ ว่างั้นเถอะนะ <laughs> เอ ไอ โกหกมนุษย์แล้วทีนี้ เอ ไอ แบบเชื่อถือไม่ได้แล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆดู ดังนั้นสิ่งที่เราจะกลับมาก็คือความเป็นธรรมชาตินะ จบนะท่านไม่ต้องไปเถียงกันนะเชื่อไหม อ่า เหมือนมวยเราจะห้ามมวยอ่ะ มวยฟัดกันอยู่ตอนนี้ต่างคนต่างไม่ยอมกันอ่ะ เราก็มีกติกากลางขึ้นมา โอเคไหมอ่าลองลองดูพ่อมหาจะบอกใจต้องแข็ง ไอ้คนที่วัดเครื่องมือล้านสามก็ ยังไงอยู่คนที่มีเครื่องมือวัดสี่แสนเครื่องมือนี้ก็ยังไงอยู่ เครื่องมือวัดสี่หมื่นก็ยังไงอยู่เอาเอามาตกลงกัน กล้าเอาเข้า ด้วยน้ำขมิ้นไหมเขาไม่ได้เจาะพระมากมายนะแค่แค่สะกิดนะเพื่อนสมาชิก แค่เราเอาปลายเข็มในสะกิดเนื้อพระก็รู้แล้วนะว่าแดงถ้าแดงก็แดงมาทันทีเลยนะ ถ้าเหลืองก็เหลืองทันทีเลยเราไม่ได้ไปต้องไอ้ที่พระยมหาออกมาเนื้อเยอะเพราะว่าท่านหลุดออกไปเนี่ยเห็นไหมครับเหมือนองค์หลวงพุธเอาตรงนี้เนื้อหลุดออกไปตรงตรงซุ้มระฆัง เมื่อหลุดออกไปอย่างเงี้ยเราก็แค่เอาไม้สะกิดออกเนื้อออกนิดหนึ่งแล้วก็ขมิ้นลงเนี่ยเห็นไหมครับ เหลืองเหลืองเลยนะ เนี่ย ดูเนื้อด้านในนะนี่ที่มาดูดูด้านด้านหลัง เนี่ยเพื่อนๆดูด้านหลังเนื้อฉ่ำเลยนะ เนี่ยด้านหลังเนี่ยเนื้อฉ่ำด้วยน้ำขมิ้นเลยนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเนื้อฉ่ำ ฉ่ำเลยทีเดียว เนี่ยเนื้อฉ่ำเลยนะ เรียกว่าเนื้อฉ่ำนวล สวยงาม นี่คือด้านหลังนะ ดูด้านข้าง เนี่ย เรามาดูองค์แบบองค์บ้านๆนะองค์ที่เจอน้ำขมิ้นแล้วเหลืองเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้ พ่อใหญ่มหา ก็จะนำ นำพระสมเด็จที่พิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นมาลงมามาเตือนสติให้พวกเราหยุดคิดนะ มันเชื่อใครไม่ได้แล้วตอนนี้นะเพราะทุกอย่างมันเป็นธุรกิจนี่เพื่อนสมาชิก นะเราต้องรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมธุรกิจนะ ท่านท่าน ท่านอย่าลืมคิดว่าอย่าไป อย่าไปเชื่อเพราะว่าเขาเป็นเซียนใหญ่นะอย่าไปเชื่อเพราะเขามีเงินร้อยล้านนะอย่าไปเชื่อเพราะเขาแต่งตัวดีอย่าไปเชื่อเพราะว่าเขามียศมีตำแหน่ง มันเป็นภาพลวงตามันเป็นวัตถุภายนอกมันเป็นสิ่งที่ตกแต่งกันขึ้นมาได้อ้างกันได้ นะ ดังนั้นท่านต้องพึ่งตนเองท่านย้อนกลับมา ธรรมชาติเหมือนเดิม หมายความว่า ท่านอยากพิสูจน์ก็พิสูจน์นะไม่ไม่พิสูจน์ก็ไม่เป็นไร ก็จบลงแค่นั้นเนี่ยเพื่อนๆดูพระแท้เนี่ยเหมือนเหมือน เหมือนเยื่อไม้ใบไม้นอนอยู่ด้านในเห็นไหมเพื่อนๆโอ้โหดูแบบคลาสสิกมากนะ เนี่ย ดูมวลสารนี่ไหมครับ รู้สึกว่าพ่อใหญ่มหาจะเป็นคนแรกที่นำเรื่องนี้มาพูดนะแล้วก็ดึงสติเรากลับมา กลับมาแล้วทีนี้ท่านท่านอย่าไปเชื่อไอ้เรื่องเครื่องมือมากแล้วตอนนี้ ทีแรกพ่อใหญ่มหาก็เชื่อนะเชื่อก็เชื่อแหละเพราะเป็นวิทยาศาสตร์ใช่ปะล่ะ แต่เมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้เอาบรรลัยเลยทีนี้ <laughs> เอ ไอ เอ ไอ โกหกตรวจเครื่องละล้านสามมาตรวจเครื่องละสี่แสนไม่ได้เลยนะปลอมเลยนะ พอตรวจเครื่องละสี่หมื่นพอไปตรวจเครื่องละสี่แสนเอาปลอมอีกเหมือนกันเครื่องวัดไม่ได้เลยสแกนค่าไม่เท่ากันเลยทำไมค่าไม่คงที่อ่ะ มันทำไมค่าไม่เสถียรอ่ะ งงงงมากเลยทำไมถ้าหากว่าก็พระองค์นี้องค์เดียวเนี่ย ก็ก็บอกว่ากระแท้กันโอ้โหแท้กันโน่นนี่นั่นแล้วแต่เวลาไปตรวจเครื่องมือวิทยาศาสตร์แล้วทำไมมันไม่เหมือนกันนะ นะ ฝากไว้ให้คิดนะครับ สวัสดีครับ